สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูปออีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูปอนะคะ ก็มีท่าบริหารสมองง่ายๆนะคะ มาให้เด็กๆนะคะ ได้ลองทำตามกัน เดี๋ยวเด็กๆนะคะ เตรียมตัวและทำตามไปพร้อมๆกับคุณครูปอเลยนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เริ่มต้นที่กรรไกร ทำมือแบบนี้ค่ะ กรรไกร ไข่ ไข่ ผ้าไหม ไข่ หนึ่งใบ สองบาท ห้าสิบ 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 สองบาท หนึ่งใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกรค่ะ ทำทันกันไหมคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันช้าๆนะคะ เริ่มต้นที่ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ หนึ่งใบ สองบาท ห้าสิบ ห้าสิบ สองบาท หนึ่งใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร เดี๋ยวเราจะทำไวขึ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ หนึ่งใบ สองบาท ห้าสิบ ห้าสิบ สองบาท หนึ่งใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร เมื่อเราบริหารสมองแล้ว เราก็พร้อมที่จะเรียนรู้กันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เมื่อเราพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มเรียนรู้กันเลยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆเรียนเกี่ยวกับเรื่องบุคคลสำคัญในชุมชน เด็กๆได้รู้แล้วนะคะว่ามีใครบ้างอยู่ในชุมชน มีสถานที่อะไรบ้างอยู่ในชุมชน และเอ๊ะ มีใครสงสัยบ้างไหมว่าคำว่าชุมชนเนี่ยคืออะไร ทำไมถึงเรียกว่าชุมชนกันนะ ถ้าเด็กๆไม่รู้นะคะ คุณครูปอจะมาแอบกระซิบบอกให้เลยค่ะ คำว่าชุมชนนะคะ หรือภาษาอังกฤษนะคะ เรียกว่า community community ก็คือการที่บุคคลนะคะจำนวนมากมาอาศัยอยู่ร่วมกัน อยู่บริเวณเดียวกันนะคะ มีวิถีชีวิตนะคะ ในการใช้ชีวิตเนี่ยคล้ายๆกัน คอยช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันนะคะ แล้วก็ยังอยู่ในกฎระเบียบเดียวกันด้วยค่ะ ก็เหมือนกับถ้าสมมุติว่าเด็กๆนะคะ มาโรงเรียน มาจากหลายคนเลยมารวมตัวกันอยู่ที่โรงเรียน ก็นับว่าเป็นชุมชนได้นะคะ เพราะว่าอะไร เราจำนวนมากมาอาศัยอยู่ร่วมกัน วิถีชีวิตคล้ายกันก็คือเรามาอะไรคะ มาเรียนหนังสือเหมือนกัน และเราก็ยังอยู่ในกฎระเบียบของโรงเรียน หรือกฎระเบียบของห้องเรียนที่เราใช้ร่วมกันนั่นเองค่ะค่ะ เมื่อเรามาอยู่กันเป็นชุมชนแล้วนะคะ การมีส่วนร่วมนะคะในชุมชนก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ โดยเรานะคะสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ชุมชนจัดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำปี งานทอดกฐิน งานผ้าป่า กิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆนะคะ ที่ชุมชนจัดขึ้น เราสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรม เพื่อที่จะเป็นการแสดงถึงว่าเราเนี่ยเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชน และจะทำให้ชุมชนของเรานะคะ น่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ คือสถานการณ์อะไรคะเด็กๆ สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า นะคะ ทำให้การจัดกิจกรรมต่างๆในชุมชนในขณะนี้คืออะไร ต้องงดการจัดกิจกรรมก่อนนะคะ เพราะว่าการที่เราจัดกิจกรรมต่างๆเนี่ยจะเป็นการรวมรวมเอ่อบุคคลหรือว่าคนเนี่ยมาอยู่รวมกันเป็นจำนวนมากใช่ไหมคะ ซึ่งเราจะไม่รู้เลยว่าคนไหนเนี่ยกำลังป่วยอยู่หรือคนไหนเนี่ยเป็นพาหะในการนำเชื้อโรคอยู่นะคะ ดังนั้นการที่เราจะเป็นสมาชิกที่ดีในตอนนี้นะคะ ก็คือการหยุดเชื้ออยู่ที่บ้านนะคะ ดูแลร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงหมั่นล้างมือนะคะ แล้วก็ถ้ามีแอลกอฮอล์เนี่ยก็สามารถใช้แอลกอฮอล์ช่วยในการล้างมือหรือว่าเช็ดข้าวของนะคะ ให้สะอาดนะคะ และเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นนะคะ ในอนาคตเราก็ค่อยมาอะไรคะ จัดกิจกรรมและรวมตัวกันอยู่กันเป็นชุมชนที่น่าอยู่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเราไปเริ่มทำใบงานกันเลยนะคะ
โดยคำชี้แจงนะคะ คือเขียนตามรอยประนะคะ และวาดภาพอาชีพที่ตัวเองอยากเป็นค่ะ โดยคำนะคะที่เด็กๆจะต้องเขียนตามรอยประก็คือโตขึ้นหนูอยากเป็นจุดๆๆนะคะ และให้เด็กๆนะคะ เขียนเพิ่มเติมอาชีพที่เด็กๆอยากเป็นนะคะ ซึ่งอาชีพนะคะมีมากมายเลยแล้วแต่เด็กๆเลยนะคะ ว่าโตขึ้นแล้วหนูอยากเป็นอะไรนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ อย่าลืมถ่ายภาพส่งมาอวดคุณครูปอด้วยนะคะใบงานใบที่สองนะคะ คำชี้แจงคือให้นักเรียนนะคะ รวมผลบวกต่อไปนี้ค่ะ ผลบวกนะคะ หรือว่าผลรวมนะคะ คือการเอาจำนวนนะคะ สองค่า หรือหลายๆค่าก็ตามแต่ที่เขาให้มานะคะ เอามารวมกัน เดี๋ยวเรามาลองดูแบบฝึกหัดนะคะ แล้วเดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันนะคะ อย่างเช่น ข้อที่หนึ่งค่ะ สอง บวกกับศูนย์บวกคือการเอามารวมกัน ดังนั้น สอง บวกกับศูนย์ ก็ต้องได้แค่ สอง ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะว่า ศูนย์ ไม่มีค่านั่นเอง เด็กๆก็เขียนเลขสอง ลงไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สอง ก็คือ สอง บวกกับ หนึ่ง การบวกคือการเอามารวมกัน ดังนั้นเมื่อบวกกันแล้วก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม คำตอบที่ได้คือเท่าไหร่คะ สาม เด็กๆก็เขียนเลขสามลงไปเลย ข้อต่อไปค่ะ อะไรคะ สอง บวกกับ สอง ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้คือมารวมกันเด็กๆก็นับรวมกันเลยก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ดังนั้นคำตอบที่ได้คือเท่าไหร่คะ สี่ ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อต่อไปค่ะ เอา สอง บวกกับ สาม เอามารวมกัน เด็กๆนับรวมกันเลยได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คำตอบคือ ห้า ค่ะ เด็กๆก็เขียนเลขห้า เติมลงไปเลยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ เด็กๆคือ สอง บวกกับ ห้า ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ชูขึ้นมา สอง ฝั่งนี้มี ห้า นับรวมกันค่ะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เด็กๆก็เติมเลขเจ็ดเลยนะคะ ข้อต่อไปค่ะ สอง บวกกับ หก นะคะ ซึ่งแบบนี้ใช่ หก ไหมคะ แบบนี้ไม่ใช่ หก นะคะ แบบนี้จะนับได้แค่ หนึ่ง เท่านั้นเอง จะทำยังไงดีล่ะ มือของเราสองข้าง มีแค่ฝั่งละ ห้า เอง ดังนั้นนะคะ เคล็ดลับก็คือให้เรานะคะ เอาเลขจำนวนมากไว้ในใจ และชูเลขที่เหลือนะคะ ขึ้นมาเพิ่ม หลังจากนั้นก็นับต่อจากเลขมากที่เราเก็บไว้ในใจค่ะ จะเข้าใจไหมเอ่ย เดี๋ยวเราลองทำไปพร้อมๆกันนะคะ สอง บวกกับ หก นะคะ แล้วก็ หก ไว้ในใจ ชูเพิ่มขึ้นมาอีก สอง นับต่อจาก หก ค่ะ หก แล้วไงต่อ เจ็ด แปด คำตอบข้อนี้ก็คือจะได้เท่าไหร่คะ แปด ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อต่อไปค่ะ สอง บวกกับ เจ็ด ใช่ไหมคะ เจ็ด คือเลขมาก เราเอาเลขมากไว้ในใจ ชูเพิ่มขึ้นมาอีก สอง ค่ะ นับต่อจาก เจ็ด นะคะ เจ็ด แล้ว แปด เก้า คำตอบข้อนี้ก็คือได้ เก้า นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะ สอง บวกกับ แปด สอง กับ แปด เลข แปด มากกว่า เอาเลข แปด ไว้ในใจ ชูเพิ่มขึ้นมาอีก สอง ค่ะ นับต่อจาก แปด แปด แล้ว เก้า สิบ คำตอบข้อนี้ก็คือ สิบ เด็กๆก็ใส่ลงไปเลย สิบ มี หนึ่ง นำศูนย์ค่ะ ข้อต่อไปค่ะเด็กๆ สอง บวกกับ สี่ เลข สี่ คือเลขมากแล้ว สี่ ไว้ในใจ ชูเพิ่มขึ้นมาอีก สอง นับต่อจาก สี่ สี่ แล้ว ห้า หก ข้อนี้คือ หก ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ สอง บวกกับ เก้า เลข เก้า คือเลขมากใช่ไหมคะ เรา เก้า ไว้ในใจ ชูเพิ่มขึ้นมาอีก สอง ค่ะ นับต่อจาก เก้า เก้า แล้ว สิบ สิบเอ็ด ค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ทำใบงานครบทั้งสองใบแล้วนะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย